คิดถึงเมืองไทยคิดถึงเพื่อน อยากให้เพื่อนมากินด้วย อยากให้เพื่อนมากินด้วยโอ้ย
จัมโบ้ ลูกจัมโบ้
โลโก้ของ มีเตมิเตกุดาไซ มีเตกุดาไซขอให้ดูหน่อยเพื่อนเพื่อน เพื่อนเพื่อนเอ้ย คิดถึงเพื่อนๆอยู่เมืองไทย อยากให้ไปกินด้วยกัน เรากิน เสร็จจากนี้แล้วก็ โอเคนะครับผมเดี๋ยวผมจะ ไลฟ์สดไว้เพียงแค่นี้นะครับเพราะว่าผมจะ ถ่ายวิดีโอลง YouTube นะครับโอเคนะครับเพื่อนๆบ๊ายบาย
เอาอีไว้เอาวะ เอาอีไว้เอา เอาอีบอกเอาออกย้ำหน่อย
30 นาที แม่ ไม่ได้เงี้ยวออกไหม
อยู่หันได้หรอ
สวัสดีครับ เพื่อนๆนะครับ ไหมครับ วันนี้ก็ได้มากินสตรอเบอรี่นะครับ ไหมเพื่อนเพื่อน
ไม่แน่
เพื่อนเพื่อนเห็นไหมเห็นไหมโอ้โหสวย นะครับสวยมาก อย่างพรีเมียมเลยครับเห็นไหม โอ้ลูกนี้ไหม เห็นไหมเพื่อนดู ดูเอาไหมก็กินไหมนะกินเลยอ่ะ กินอ่ะ เป็นป่าเลยเป็นสวนเป็น ไหน เยอะนะครับเยอะแยะ กินลงไป เขากินก็เขาก็กินไม่ได้เยอะเขากินประมาณคนหนึ่งประมาณ25 ลูก คนหนึ่ง ค่อยได้17 ลูกแล้ว โอ้โห โหเนาะเอาถ่ายหน่อย อืม อืม
จริงคนมาเยอะก็จริงแต่ว่าเขาให้เข้า
มันไหลเฮาเนาะ
ไม่เยอะนะ เราเลือกกินได้สบายเลย
เดี๋ยวถึง
ดูล่ะ อืม อืม เพื่อนเอ้ยคิดถึง
ทำไมใจแล้วนะ
ถ้าลูกสาวมาเที่ยวญี่ปุ่นมาหาก็จะมา พามาเที่ยวตรงนี้นะครับพามากินตรงนี้ มากินอิจิโงะนะครับ อิจิโงะภาษาญี่ปุ่นนะครับภาษาไทยก็สตรอเบอรี่นะครับ ลูกเล็กๆก็หวานดีนะครับลูกเล็กๆ ลูกเล็กก็หวานนะครับ
ค่ะ
วันนี้ก็จัดหนักจัดเต็ม ตอนเช้าผมคงไม่กินข้าวนะครับ
ทำท้องว่าง
ทำท้องให้ว่างนะครับแต่เมื่อกี้เรากินอะไรเลยกิน ซาลาเปา คนละลูกโอ้ยเอียดเลย นะ ผม จะว่าไงดีเนาะ นี่อย่างนี้ก็ฉ่ำนี่นะครับฉ่ำ ลูกนี้ฉ่ำกินได้ นี่ถ้าคนไหนชอบนะครับสตรอเบอรี่เนี่ยโอ้อย่าง ไอ อาเกซาโนะนะครับสตรอเบอรี่อร่อยที่สุดนะครับอยู่แถว